ฝากถึง นักบอลทุกคนนะครับที่เคยมาเล่นกับผมว่า
เขาทำละเขาทำร้ายคุณ
หักหลัง ครับ
โดยการ
หักหลังครับไม่หมอนัดไว้แต่ไม่หมอ
ชิน
ทิ้งนะครับ
โอ้โห เศร้ามากเลยนะครับการพูด ทั้งๆที่คุณอยากเตะไหมครับเป็นทีม
อยากเตะครับ แต่มัน ไม่ได้
แต่เหล่านักเหล่านักเตะเป็นไงครับ
หักหลังไม่ยอมมาซ้อมมันครับ
โอ้โห วันนี้ลองสิลองเรียกเขาอีกวันนึง
เอ่อพรุ่งนี้ดีกว่า
วันนี้ไม่เอา
วันนี้วันนี้ขออีกสักสามวันก่อนสามวันซ้อมครับ ไม่มีวันซ้อมไม่ไม่ ไม่ได้เล่นกับเขานอนแล้ว
ลองนี่โทรหาพี่ปู โทรหาพี่ปู
เอ๊ะไปกล้องมาต้องซูมมาหาผมเลย
อันนี้พี่เล่นโทรศัพท์อยู่
อ๋อ ไม่รู้ว่า ขอจังหวะต้องเกมลุกกันนะ โอ้เกมลุกไปเลย
โทรหาพี่ปูสิ
ไปลิสิต
เห็น โทรหาพี่ปูสิครับ
เดี๋ยวต้อง ทำเกมลุกกันนะครับ
งั้นพี่ขอไม่เล่นนะวันนี้ เล่นคนเดียวได้ปะ
โอ้ เออโทรดีกว่า
โทรได้ปะ เออเล่นสนุกสนุก พอเล่นคนสองคนมาหลายวันแล้วเนี่ยมันเบื่อแล้วเนาะ
น่าจะปรับตัวแล้วนะมั้ง
ใคร
ผมอะ
ปรับตัวเรื่อง
การเข้าใช้สนามแบบนี้ ที่ไม่ได้ใช้นอน
เดี๋ยวที่ไม่ได้เรียกเขาปรับตัวยังไม่ได้
อืม
ไม่ได้กลัวเลยเขาไม่มาเลย
ปรับตัวยังไม่ได้
งั้นเรื่องการหักหลังล่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงแต่ก็ ไม่มาก็ไม่เป็นไรไปคนเดียวก็ได้
คนเดียว
อืม
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
โทรหาใคร
ปู่ หกคนคน
อืม ป้าบอกให้เรียกกี่คนนะ ไม่ต้องเยอะมาก
อืมต้องห้าหกคน รวมหมดแล้วรวมเขามาห้าหกคน
เรา
เราอีกสามคน หกบวกสามเป็นเก้า
เป็นนู่น
แบ่งทีมกันได้สี่สี่
เกินเศษหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งก็สำรอง
ปก
ใครเหนื่อยก็ลงไปแทนคนนั้น
ปกปกติ ตัวเศษจะต้องฝั่งคุณนะเพราะคุณจะโกงไปหนึ่งตำแหน่ง
แต่ก็เคยนะที่ผมให้ตัวเศษคุณไป แต่น้อย
ไม่มีนะ
น้อย
<laughs> มันไม่มีนะ
มีที่ผมเคย
อ้าวแล้วมันไม่ไม่คุยครับ
ไม่รับครับ
โอ้โหแล้วต้องทำยังไงอ่ะ
อืมพรุ่งนี้ครับ
ไม่เดินไปต่อตัวตอนหน้าต่อตาเลย
เขาน่าจะไป ธุระข้างนอกหรืออะไรของมันน่าจะไป
โอเควันนี้ก็งดวันหนึ่งเนาะ
ทำงานครับ ผมก็ผมไปเรียกโดมมาเลยเตะบอลก่อน